ลูกโป่ง
ขอหน่อยสิ
ลูกโป่งล่ะรับไปเลยจ้า
Yellow color, yellow color, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Yellow.
Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red color, red color, where are you?
Red.
Here I am, here I am, how do you do?
ฮ่า
Pink color, pink color, where are you?
Pink.
Here I am, here I am, how do you do?
Small, big, big.
Big small อ่ะน่ารักจังเลยแฮะโป่งน้อย
Small, small,
<laughs>
pink เฉงเฉง อ่าน้ำลายฉันออกมาละ
Pink.
Rabbit Rabbit
Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
กบละกบละ
กบล่ะ
หนึ่งสอง อะไรกบกลายเป็นลูกโป่งไปแล้วอย่างนั้นเหรอตายแล้วตายจริง
เธอทำให้เจ้ากบกลายร่างเป็นลูกโป่งไปเสียแล้ว ฉันจะเป่าลูกโป่งนะ
ว้าว
Green.
สุดยอด ตตตายแล้วเจ้ากบตัวเล็กลงจากเดิมมากเลย
Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ตายจริงเจ้านี่เป็นอะไรน่ะ เหมือนว่าคอมันจะหักแหละดูประหลาดจังเลย
Orange.
หกหก
ว้าวตัวใหญ่มากๆเลย
เท่จังเลยว้าว
Purple color, purple color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
โอ้ นั่นมัน ฮิปโป ดูสิ ดูดู ดูเท่านั้นสิ ยืดได้ด้วย อ่ะ โบราณเป่าลูกโป่งได้เก่งมากเลย
โอ้ใหญ่จังเลย
โอ้มาลึกกึกเกยแดงแดงแดง
Gray color, gray color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
งวงช้างนี่นา
Gray.
โอ้มันใหญ่มากเลย
ใหญ่จริงๆนะ
ว้าว
สนุกจังเลย ตายจริง
มันติดกัน ตายแล้วตายแล้ว โบราม วันนี้พวกเราได้เล่นกับลูกโป่งรูปสัตว์กันด้วยแหละ สนุกกันไหม ถ้าอย่างนั้นคราวหน้า พวกเรากลับมาใหม่พร้อมของเล่นที่น่าสนุกยิ่งกว่านี้นะ ทุกๆคน ลาก่อน
ลาก่อน
ตายจริงตายจริงตายจริง